คอนเทนต์ในวันนี้นะครับเราจะมาทำใช้ชีวิตตามเพื่อน 24 ชั่วโมง
ขึ้นห้องน้ำออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอีกอ่ะ <laughs> เมื่อเช้ายังออกไม่พอ
ใช่ ไม่
คิมจะตื่นกี่โมงพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
ตีห้าตีห้าตีห้า
สวัสดีทุกคนครับผมขิงจาก freetime คลิปนี้อาจจะเสียงดังไม่ได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะฮะมันก็ไม่ได้ดึกขนาดนั้นนะฮะมันประมาณ5 ทุ่มเอ้ยไม่ใช่4 ทุ่ม 11 นาทีนะฮะซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิป อะไรวะ คอนเทนต์ในวันนี้นะครับเราจะมาทำใช้ชีวิตตามเพื่อน 24 ชั่วโมงก็คือผมจะโทรไปหาเพื่อนคนหนึ่งนะครับชื่อว่าครีมนะครับคือตอนนี้แหละเดี๋ยวจะโทรไปหามันตอนนี้นะครับแล้วก็ผมจะทำตามครีมตั้งแต่เวลาที่โทรไปนะฮะก็คือเกมจะเริ่มนะครับกติกาก็คือผมจะทำตามทุกอย่างไม่ว่าครีมจะทำอะไรตื่นตอนไหนนอนตอนไหนกินข้าวตอนไหนใช้เวลาทำอะไรตอนไหนผมจะทำตามทุกอย่างนะครับแต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่ามันจะมีบางอันที่ผมไม่สามารถทำเหมือนครีมได้นะครับเพราะครีมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีน้องซึ่งผมไม่มีน้องไงเวลาที่ครีมทำอะไรเกี่ยวกับน้องเนี่ยผมขอถือว่าเป็นเวลาว่างละกันเพราะผมไม่มีน้องอะให้ผมทำอะไรอะมีแต่ตุ๊กตานะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปโทรหาครีมกันเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราจะโทรไปหาครีมแล้วนะครับผมไปโทรไปเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ครับ
นั่งเฉยๆค่ะ
ว่างไหมครับ
ถ้าตอบไม่ว่างได้ไหม
ไม่ได้ต้องว่างแล้วแหละก็คือตอนเนี้ยกำลังถ่ายคลิปอยู่จะทำคอนเทนต์แบบว่าใช้ชีวิตตามเพื่อน
อ้าว
24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เพื่อนของผมที่เลือกมาก็คือครีมนะครับผม
เราเองนี่
ใช่ ทำได้ไหมทำได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้สบายมากเลยเรื่องแค่นี้
โอเคคอนเทนต์ก็คือเราจะทำตามที่ครีมใช้ชีวิตในวันพรุ่งนี้1วันนะนับตั้งแต่ตอนเนี้ยมัน 4 ทุ่ม 18 จนถึง 4 ทุ่ม 18 ของวันพรุ่งนี้
อ๋อ
เริ่มเลยนะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ
ตั้งตอนนี้เลยเหรอ
ใช่เริ่มเลยโอเคแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยครีมต้องเปิดกล้องซะหน่อยแล้วแหละคนดูจะได้เห็นหน้า
โอเค ปิดกล้องเลยเหรอ
เปิดกล้องเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแล้วหาฟิลเตอร์ไม่เจอ
ค่ะ
โอเค
君の虜になってしまえばきっと。
โอเคได้แล้วค่ะทุกคน
ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเป็นครีมนะครับเพราะว่าถ้าทุกคนได้ดูคลิป One Week with me เนี่ยจะเห็นได้ว่าผมนอนแบบวันที่จะไปโรงเรียนนะนอนตี 3ตื่นตี 5ใช่แล้วทีนี้ผมเคยคุยกับครีมแล้วครีมมันบอกว่าคือบ้านครีมอ่ะคือมีคนอยู่เยอะใช่ไหมมีคนอยู่เยอะแล้วทีนี้มันต้องตื่นเช้าถูกป่ะใช่ก็เลยเรียกครีมเพราะหวังว่าอยากลองตื่นเช้าดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไงเพราะปกติเนี่ยผมนอนตี
ใช่ ใช่ใช่
3ตื่น 11 โมงเที่ยงอ่ะเนี่ย
ก็ไม่เคยได้สูดอากาศบริสุทธิ์
ใช่ก็เลยแบบ
โอเค
อยากลองตื่นเช้าเพราะว่าไปสืบทราบมาว่าน้องครีมเนี่ยเป็นเด็กอนามัยนะฮะนอนเร็วตื่นเช้า คือนอนเร็วสำหรับผมเนี่ยไม่ใช่4 ทุ่มนะทุกคนก็คือเที่ยงคืนเที่ยงคืนนี่ก็คือเร็วมากเลยนะเร็วไหมหรือกูนอนดึกวะน่าจะนอนดึกเลยโอเคก็วันนี้นะครับอันดับแรกเลยนะขอถามก่อนว่าตอนนี้นะมัน 4 ทุ่ม 21ละคิมจะตื่นกี่โมงพรุ่งนี้เช้าอะ
ตีห้าตีห้าตีห้า
ตี 5เหรอเพื่อนตี 5นอนกี่ทุ่ม
นอน5 ทุ่ม
โอ้อีกครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ใช่ครึ่งชั่วโมง
แล้วนอน5 ทุ่มประเด็นคืออ่ะคือนอนได้เว้ยนอน5 ทุ่มอ่ะแต่จะหลับหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องนึงแล้วกิจกรรมแรกที่จะทำพรุ่งนี้เช้าหลังจากตื่นตี 5คุณจะทำอะไรครับให้ผมทำอะไรครับ
ให้ถ่าย
คีมีน้องใช่ไหม
ใช่ไอ้น้อง
ถ้ามีน้องปลุกน้องแม่งแต่ตี 5เลย
เอาไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเฉลยนะออกกำลังกายค่ะ
ทำอะไรอ่ะออกกำลังกายอ่ะ
ออกกำลังกายไงคะออกกำลังกายฟิตร่างกาย
คือเอางี้ให้ครีมส่งคลิปที่ครีมดูแล้วครีมออกกำลังกายดีกว่าแบบท่าไหนทำยังไงเงี้ยพอเสร็จปุ๊บเราจะไปเดินหรือวิ่งกันออกกำลังกายตั้งแต่ตอนไหนแบบตื่นมาปุ๊บตี
โอเค
5แบบใส่รองเท้าเต้นเลยอะ
อ๋อไม่ไม่ อันนั้นอาจจะแบบว่า เหมือนคนเมาก็
แล้วประมาณไหน
ประมาณตี 5 10 นาทีประมาณเนี้ย
เดี๋ยวเราจะโทรหาครีมให้ครีมโทรมาดีกว่าตอนเช้าค่อยโทรมาเพราะว่าเผื่อผมไม่ตื่นเนี่ยเพราะปกติมันไม่ได้ตื่นตี 5เข้าใจไหมปกติมันตื่นแบบ11 โมงตื่นเที่ยงอะเผื่อแบบนอนแบบหลับในหลับยาว
ใจเข้าใจ หลับไหม
เราจะนอน5 ทุ่มตื่นตี 5แล้วก็ออกกำลังกายตี 5:20ถึงกี่โมง6 โมงก็พอมั้งโอเค6
6 โมง
โมงนะถึง6 โมงนะก็ตอนแผนตอนเช้าก็มีประมาณนี้นะครับโอเคไป ตอนนี้มัน 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 25แล้วเดี๋ยวผมต้องรีบทำงานก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องนอน5 ทุ่ม เจอกันฮะเจอกันพรุ่งนี้เช้าตอนตี 5ฮะ ฮัลโหล
ตื่นได้แล้วถึงเวลาออกกำลังกาย
โอ้ไม่น่าทำคอนเทนต์นี้เลย ทำอะไรก่อนนะ
ก็จะวอร์มร่างกายก่อนแล้วก็
วอร์มแบบเหมือนเล่นพละปะ
ได้
เอาเป็นว่าเดี๋ยว ขอวอร์มก่อนถึง45แล้วกันเดี๋ยวเราจะทักครีมไปตอน45นะครีมก็วอร์มอะไรของครีมแล้วครีมค่อยส่งคลิปมา45ถ้า45ส่งคลิปมาก็คือเริ่มไป วอร์ม เจอกัน
ไปแล้ว
โอเคครับตอนนี้เราจะเริ่มวอร์มนะครับแล้วก็ครีมจะส่งคลิปมาให้นะครับไป เราจะไป เริ่มกันเลย
ทุกคนครับตอนนี้ 6:01แล้ว เดี๋ยวผมจะออกไปเดินวิ่งวิ่งข้างนอกนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันนิดนึง โอเคครับทุกคนตอนนี้ เราวิ่งอยู่ จะรอบหนึ่งละ ผมจะวิ่งแค่รอบเดียวพอนะเพราะมันเป็นวันแรกนะฮะแล้วผมไม่ค่อยออกมาวิ่งตอนเช้าไงเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันไกลแค่ไหนทุกคนเห็นนู่นไหมฮะแล้ววิ่งจากสุดซอยอ้อมนู่นแล้วก็อ้อมกลับมาโคตรไกลไปเดี๋ยวผมรีบวิ่งกันจะถึงละโอเคตอนนี้เราวิ่งเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้ 6:16 ครีมทักมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะโทรถามครีมว่าให้เราทำอะไรต่อครับทุกคนเราจะโทรไปหาครีมกันเลยนะฮะ เสร็จละ
เรามานั่งอยู่ข้างนอก ดู ก็ ลมเย็นดี
ครีมทำอะไรต่อนะ
ฮะ
ทำอะไรต่อ
ก็นอนเล่น
ถึงกี่โมง
นอนเล่นจนถึง7ไม่แน่ก็หลับ
ถึง7 โมงเลยอ่ะ
7 โมงปลุกน้องไง
แล้ว7 โมงเราทำอะไรต่อ
ก็ปลุกน้องเสร็จก็ว่า7:45ก็ไปดูว่ามีกับข้าวมีอะไร
ก็คือตอนเนี้ยว่างถึง7 โมงแล้ว7 โมงครีมก็จะไปปลุกน้องแล้วก็รอน้องถึง7:45แล้วค่อยไปดูว่ามีอะไรกินหรือเปล่าให้น้อง
พูดแบบโดยรวมก็เหมือนเราจะลุกมาอีกทีตอน8:30
ก็คือตอนเนี้ยว่างใช่ไหม
ไม่คือว่างไปเลย
ก็คือสรุปเราก็ว่างตั้งแต่บัดนี้ถึง8:30ถูกไหมโอเคถ้างั้นเราจะไปอาบน้ำก่อนครีมแล้วกันเพราะว่าครีมยังอาบไม่ได้ถูกไหม
เรายังอ่านไม่ได้
ถ้างั้นเราจะอาบน้ำตัดคลิปแล้วก็อีกชั่วโมงนึงอะระหว่างที่7:45ถึงเพราะครีมยังไม่กินข้าวเช้าถูกปะ
ยังเราจะกินตอน10 โมง
10 โมงจริงๆเนี่ยตอนนี้หิวแล้วแต่มันก็ต้องทำตามครีมไงเข้าใจปะ โอเคเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆนะทุกคนคือตอนเนี้ย6:21อะถึง8:30คือผมว่างทำอะไรก็ได้เลยโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะโทรหาครีมอีกทีตอน8 โมง 8:30
8:30คือเราน่าจะกำลังอาบน้ำค่ะ
ถ้างั้นครีมอาบน้ำเสร็จแล้วครีมทักมาแล้วกันโอเคเจอกันบ๊ายบาย
ก็ ไม่ได้ค่ะ
3 hours later.
สวัสดีครับ
ก็
กี่โมงแล้วครับ
10:04
<laughs>
10 โมง
ทำไมตื่นสายครีมลงไปกินข้าวแล้วอ่ะกินอะไรอ่ะ
เนี่ยมี1 ชิ้นแล้วก็สลัด
นี่ฮะทุกคนตอนนี้ 10:03 น.ไอครีมตื่นสาย <laughs> รู้สึกตัวอีกที 9:30
ข้าวเราดูออกฮะ
หิวดิหิวมากหิวตั้งแต่8 โมงแล้วอ่ะนอนดูซีรีส์แล้วแบบท้องมันก็แบบร้องอะแล้วแบบเมื่อไหร่ครีมมันจะตื่นวะ
โอเคเนี่ยเราจะกินข้าวแล้วข้าวตอน10:04
อ่าฮะ
กิ่งก็ไปกินได้เลยเพราะว่าเรากินข้าวแล้ว
แล้วครีมทำอะไรต่อกินข้าวเสร็จอ่ะ
นั่งเล่นให้มันจนถึงเที่ยงทำอะไรก็ได้เที่ยงพอหลังจากเที่ยงก็อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือด้วย
ได้
เที่ยงถึงกี่โมง
เที่ยงถึงบ่าย 3:30
แสดงว่าถ้ากินข้าวเสร็จก็จะว่างตั้งแต่11 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งถูกไหม
ได้
อ่าโอเคแต่ขอบอกตรงนี้ก่อนนะคนก็คือช่วง 11 โมงถึงบ่าย 3 ครึ่งใช่ไหมเราจะคุยกันอีกทีก็บ่าย 3 ครึ่งหลังจากที่ครีมเสร็จอ่ะก็เอาเป็นว่าเราจะลงไปกินข้าวตอนนี้แล้วก็เราจะโทรหาครีมอีกทีก็4 โมงแล้วกันแล้วก็ครีมเนี่ยมันจะอ่านหนังสือนะแต่ว่าไม่อ่านแน่นอน <laughs> แต่ว่าเราจะไปซ้อมแทนเพราะว่าปกติเราต้องซ้อมประมาณ3ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงอยู่แล้วผมกะว่าจะซ้อมตอนเที่ยงใช่ไหมน่าจะถึงแบบบ่าย 3พอดีอ่ะเพราะว่าบ่าย 3ถึง4โมงเนี่ยผมจะดูซีรีส์อีกตอนนึง
เออ
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จประมาณ7โมงเกือบ8โมงแล้วทีเนี้ยครีมไปนอนผมก็เลยดูซีรีส์ไปตอนนึงซีรีส์ผมมันจบ9โมง10กว่านาทีก็เลยเอ๊ะทำไมครีมมันไม่ทักมาสักทีวะก็เลยลองทักไปสรุปครีมอ่ะบอกผมว่าจะนอนแค่40นาทีแล้วก็จะอาบน้ำถึง9โมงก็เอ๊ะทำไมมัน9โมงกว่าแล้วทำไมครีมมันไม่ทักมาสักทีวะผมก็เลยทักแชทไปครีมบอกโอเคพอดีนอนเพลินเพิ่งตื่นแล้วตื่นตอน9โมงเกือบ9โมงครึ่งอะไรโอ้กูยังไม่ได้กินข้าว
ได้ ไม่คือหิวแหละคือหิวแหละก็เลยตาม
หิวมากโอเคก็ตอนนี้ก็มันก็10โมงจะ10นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะครับแล้วก็เอาเป็นว่าก่อนที่จะอ่านหนังสือแล้วครีมค่อยโทรมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันเราจะได้เริ่มพร้อมกันโอเค โอเคเราไว้เจอกันตอนครีมอ่านหนังสือเดี๋ยวเราจะอัดคลิปอีกรอบหนึ่งไป บ๊ายบาย
อือฮึ
สวัสดีครับ
สวัสดีเหมือนในนั่นเลยอ่ะเรื่อง
เอาเน็ตเรียบร้อยเน็ตค้าง เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ฝนจะตก
โอ้โหมือตื้อ
ที่เราเตรียมหนังสือไว้แล้ว
อ่านไบโอ
ใช่อ่านไบโอ
โอเคตอนนี้นะฮะเวลาเที่ยง7นาทีเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับครีมจะอ่านถึงบ่าย 3 ครึ่งใช่ไหม
ใช่บ่าย 3 โมงครึ่ง มันเราอ่านหนังสือถึงตอนนี้ถึงบ่าย 3 โมงครึ่งแล้วเรากินข้าว5 โมงถึง6 โมง1 ทุ่ม
โอเค
1 ทุ่มเป๊ะก็ขึ้นห้องมาออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอีกอ่ะ <laughs> เมื่อเช้ายังออกไม่พอ
ใช่ออกกำลัง ไม่
โอเคถ้างั้น4โมงเราค่อยเจอกันอีกรอบนึง
โอเค
โอเคโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย
เจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเคไปซ้อมดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลานะฮะไป ฮัลโหลเสร็จยัง
เสร็จแล้วแต่ว่าเราอ่านหนังสือตอนเที่ยงใช่ไหม
อือฮึ
เที่ยงกว่าแล้วที่บ้านเนี่ยฝนตกแล้วมันมีฟ้าลงมา ปึ๊บ
ไฟดับ
ไฟดับดับทั้งบ้านเราก็เลยไม่ได้อ่านหนังสือประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมง
อืม แล้วทำอะไรต่อเนี่ยฮะอ้าวเรียบร้อยครั้ง
ก็ ออกไปจนถึง5 โมงก็ค่อยลงไป
อ๋อคือจะอ่านหนังสือต่อถึง5
นั่นแหละ
โมงใช่ไหม
อ่านดูคลิปไปเฉยดูคลิปแบบ
อ๋อแล้วก็5 โมง5 โมงทำอะไรทำกับข้าวเหรอ
5 โมงก็ลงไปเตรียมนอน
โอ้โหครีม เรียบร้อย ครีมจะลงไปทำกับข้าวตอน5 โมงใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วกินข้าวตอนไหน
ก็กินข้าวตอนไหนไม่รู้ตอนที่ทำภารกิจ
เอางี้ไหม
แบบ
เราจะแยกกันเนี่ยคือนับตั้งแต่บัดนี้ก็คือตอนนี้มัน4 โมงจะ20ใช่ปะเราจะแยกกันก็คือตอนนี้พอ1 ทุ่มเสร็จปุ๊บครีมก็จะเริ่มวอร์มเพื่อจะออกกำลังกายตอนเย็นถูกป่ะที่บอกเมื่อเช้าอ่ะ
ใช่
งั้นเอางี้ต่างคนต่างแยกไปทำอะไรส่วนตัวแล้วแต่จะทำอะไรก็ได้แต่ว่า5 โมงอ่ะเราจะไปทำกับข้าวแล้วก็ใน5 โมงถึง6 โมงหรือทุ่มนึงเนี่ยเราก็จะกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวตอนทุ่มนึงเราจะโทรไปหาครีมอีกรอบนึง
โอเค
อย่างนี้โอเคนะ
โอเคโอเค
โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราจะ warp ไปตอน5 โมงเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องเก็บของอีกเยอะเลยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตอน5 โมงครับ
หน้าดูเหนื่อยล้าจังวะ
สวัสดีครับ
หน้าแบบ
โคตรง่วงเลยตอนนี้มันทุ่ม 20แล้วโคตรง่วงนะ
เออเหลือเวลาอีก3 ชั่วโมงที่แกต้องเราออกกำลังกายถึง3 ทุ่มครึ่ง
มันเหมือนไม่ได้ทำอะไรแต่ทำไมมันรู้สึกเหนื่อยมากเลยวะ
จริงเหรอ
เออสงสัย น่าจะเป็นเพราะมันนอนไม่พอด้วยแหละแล้วมันออกกำลังกายไงมันก็เลยเหนื่อยคูณสอง
เฮ้ยออกกำลังกายเขาบอกว่ามันจะทำให้เรา alert ทั้งวัน
ไม่จริง สามทุ่มครึ่งใช่ไหม
ใช่อาจจะเลยก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่า
โนไม่เลยไม่เลยแน่นอน
แต่ที่เราให้กิจกรรมตอนเย็นเพิ่มก็คือคลิปเหมือนเดิมแค่ว่าเพิ่มแพง ต้องแพงนะไม่ใช่แบบ
คลิปอันเมื่อเช้าใช่ไหมก็คือ13นาทีแล้วก็แพงอีกนาทีหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็จะทำอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นออกกำลังกายโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนสามทุ่มครึ่งแล้วกันเพราะว่าผมก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำเดี๋ยวคีมาโทรมาสี่ทุ่มโอเคเจอกันสี่ทุ่ม บ๊ายบาย ครับตอนนี้ผมได้ไปเอาดัมเบลขึ้นมาจากข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราจะออกคลิปตามที่ครีมส่งมาเมื่อเช้าก่อนเลยก็คือไอ้ท่าพวกนี้เหมือนเดิมอะที่เราออกเมื่อเช้านะฮะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ออกอันนั้นเสร็จแล้วทำแพงกันนะฮะตอนนี้ เราวอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าใครไม่เชื่อดูเหงื่อ เห็นไหม ต่อไป เราจะทำแพงต่อนะครับเดี๋ยวผมพัก1 นาที แล้วเราจะไปทำแพงต่อนะครับทุกคนไปเราดูแพงเลยครับโอเคทุกคนเราจะมาแพงกันนะฮะครีมไม่เชื่อใช่ไหมครีมดูนี่เลยเวลา เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำได้จริงๆ1 2 3เป็นไงบอกแล้วว่าทำได้แต่มันเหนื่อย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะฮะเวลา สามทุ่ม45 นะฮะเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำก่อนนะเพราะตอนนี้เนี่ย เหนื่อยมากจากที่วิ่งมาขาล่างนะฮะโดนครีมวางยาแต่เราจะไปอาบน้ำนะฮะแล้วเราจะมาเจอครีมเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็จะจบภารกิจในวันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันครับโอเคทุกคนครับตอนนี้ก็เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะฮะก็เราจะหลุดพ้นจากวันนี้แล้วนะฮะภารกิจของเราก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ตอนนี้เราอยู่กับครีมนะฮะครีมอยู่ในสายแล้วนะฮะนี่
สวัสดีค่ะ
ไม่คิดจะทำคลิปแบบนี้อีกเลยโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้มันก็ สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะก็ภารกิจเราก็ถือว่าสำเร็จไหมเพราะเมื่อวานเราเริ่ม สี่ทุ่มยี่สิบ ป่ะ
ใช่สี่ทุ่มยี่สิบ
โอเค คลิปนี้ก็ถามว่าสำเร็จไหมเหรอสำเร็จ 80% แล้วกันเพราะมันมีบางอย่างที่ผมไม่สามารถทำได้ก็ครีมมีอะไรฝากคนดูไหมฮะมีอะไรฝากไหม
ก็ ลองไปทำตามกัน
ก็ครีมอาจจะเขินกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่าครีมไม่เคยคือเคยอัดคลิปส่งครูแหละแต่ไม่เคยอัดคลิปแบบลง YouTube ไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใคร อยากเห็น ครีมอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ครีมมาออกนะครั้งแรกที่ครีมออกคือ One Week with me นะฮะไปดูได้ที่ตรงนี้เลยนะฮะแต่อาจจะไม่เห็นครีมแบบเยอะๆหรอกมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่รู้สึกว่าจะเป็นวันพฤหัสนั้นที่ตอนกินข้าวเที่ยงอะแล้วครีม นั่นแหละถ้าใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะฮะ ได้มีม โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Free Time ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ครีมมาออกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะแล้วถ้าใครอยากได้วาร์ปนะครับอยากได้ Facebook IG นะฮะสามารถติดตามครีมได้ที่ไหนบอกเลยว่าไม่ให้ <laughs> ไม่ให้เว้ย คลิปเนี่ยชื่อเฟซครีมอ่ะกูจะเซ็นเซอร์ได้ไม่ให้
หาไม่เจอแน่นอน
ไม่มีทางหาเจอโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบาย yeah อย่าทำอีกนะคอนเทนต์เนี่ยแม่งเหนื่อยเหนื่อย
อะไรตัวเองเป็นคนคิดแท้ๆ
ไปละทุกคนบ๊ายบาย ฮึบ